Why are we always looking for more?
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับเนาะวันนี้ก็มาอยู่กับเซ็กซี่บาคาร่าผมนะของนักค่าย gcwin เก้าเก้า ครับผมนะโอ้ยค่ายนี้นานมากแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะดีหน่อยเพราะว่าตั้งแต่เขาตั้งแต่เขาเปิดมาน่าจะนานแล้วนะค่ายนี้ผมเคยเล่นอยู่ นานมากถ้ามันไม่ดีจริงมันคงอยู่ไม่ได้นานนะผมว่านะใช่ไหมล่ะมันต้องปิดไปนานแล้วแหละ อันนี้ก็โอเคอยู่ครับผมนะพอเล่นได้จ่ายก็จ่ายชัวร์เท่าที่ผมเล่นมาในระยะเป็นปีแล้วผู้ชมนะ อ่ะจัดครับผมนะไม้แรกขอแดงก่อนแล้วกันครับผมนะทุนสามร้อยอย่าไปหยองใส่มันไปหมดหน้าตักครับผมนะมีสามร้อยใส่สี่ร้อยไปเลย <laughs> เอาจะรอดหรือเปล่าเอ่ยลองดูหน่อยดิ จริงๆอะผมอยากเล่นนานแล้วแหละอันนี้แต่ว่าผมหายุทธไม่เจอผมนะ มาวันนี้ก็ลองดูสามร้อยจะได้ไหมหลักพัน อ้าวมันมาแบบนี้เหรอเพื่อนไปลดแต้มมันเดี๋ยวนี้เพื่อนไปลดแต้มเดี๋ยวนี้ เออตีแต้มสวยอ่าหน้าเจ็ดโอเคพอคุยกันได้ครับผมแบบนี้ แล้วแปดอีกละเออเจ็ดแต้มพอเจ็ดต่อสี่อุ้ยถ้าแปดหลังนี้งานเข้าครับผมนะก็ จะบอกไว้นะสำหรับ เอฟ ซี บาคาร่าทุกคนนะ ไม่ใช่ว่าเติมเข้ามาปุ๊บในยุทธเราแล้วเราเข้ามาเราสาดสาดสาดอย่างเดียวผมว่าไม่รอด เมื่อก่อนผมเล่นแบบนั้นจริงเข้ามาปุ๊บ อ่านไปด้วยเล่นไปด้วยอ่านไปด้วยเล่นไปด้วย โอกาสบวกก็มีแต่มีน้อยแต่โอกาสเสียนี่เยอะกว่าโอกาสบวกแน่นอนถ้าอยากให้ดีเข้ามาปุ๊บ ดูไปเลยสามไม้เอาจุดให้มันเตะเราออกอ่ะมันจะสามไม้ถ้าไม่เล่นมันจะเตะออก อันนี้ถ้าสามไม้มันเตะออกปุ๊บเข้าออกเข้ามาดูใหม่ดูให้รถแมพครบหกไม้ดีๆว่าวันนี้มันมาแบบไหน มันจะมาแบบนั้นแหละเกือบทั้งวันนะผู้ชมนะ มาแบบนั้นเกือบทั้งวันลองจับจุดดูรถแมพไม่เชื่อลองไปดู สวยไม้นี้ก็โดนอีกเหมือนเดิมเอาไพ่คู่อีกไม่ได้ใส่ครับผมนะทุนน้อย อ่ะโอเคครับผมนะแม่งมาเร็วมากครับผมนะมาหลักพันเร็วมากทุนสามร้อยนะจ๊ะ <laughs> ผิดหน้าแล้วดิเอาดิแม่งแค่ขี้ตาแล้ว gcwin เก้าเก้า เขาก็มีเกมให้เล่นหมดนะทั้งบาคาร่าไฮโลไทยไฮโลไทยนี่จะมีเป็นบางค่าย แต่เดี๋ยวนี้เขาอัปเดตมามีทุกค่ายแล้วผมนะใครอยากเล่นก็ไปจัดได้เลยครับผมนะ เอาตอนนี้ก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เอาดิไปต่อดิครับอย่าไปหยอง จะได้หรือเปล่าวะสักหมื่นหนึ่งเนาะทุนสามร้อย สองร้อยแตกหมื่นยังแตกมาแล้วผมนะลองดูที่สามร้อยจะได้หรือเปล่าแต่ผมว่าไม่ได้หรอก ก่อนที่จะได้ก็น่าจะโดนไปเยอะครับผมนะ เซฟไว้แปดร้อยเอา ไพ่คู่ลงนะตามสเต็ปเลยไพ่คู่ลงหนึ่ง ถ้าไม่มาเราต้องเปลี่ยนใหม่เก้าแล้วใจเย็น ปักเข้าไปโอ้โหห้าแต้มมาอย่าป๊อกนะเว้ย เออโอเคเหลือสี่แต้มมันไม่จั่วนะจ๊ะแสดงว่าลดแต้มเราแน่ เออไม่ลดสวยงามอู้วันนี้ดีว่ะบาคาร่าด้านแดง ไม่จั่วสี่แต้มห้าแต้มไม่จั่วปกติมันจะต้องจั่วนะคือต้องบังคับจั่ว มันจะรอไปจั่วตอนมันได้หกแต้มไม่เชื่อเคยดูดิ พอได้หกแต้มปุ๊บจั่วปุ๊บลงบอร์ด มันแหลมมากนะด้านแดงผู้ชมนะก็เล่นก็ระวังด้วยครับผมนะไม่จำเป็นที่จะต้องหนักทุกไม้แล้วไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นหลายไม้ด้วย ทุนสามร้อยก็พอใจหลักพันเหมือนเดิมผมนะก็ค่อยๆไต่ไปเรื่อยๆอย่าไปใจร้อน เล่นบาคาร่าใจร้อนนี่เสร็จทุกรายครับผมนะแล้วก็เล่นในสายโลภนี่ก็เสร็จ ได้พันแปดอยากได้สองพันพอได้สองพันมาได้สองพันแปดอยากได้สามพันเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้น่าจะคือผมทุกคนแหละ อ้าวแม่งป๊อกเก้าเสมอไปเพื่อนโอ้ยแปดได้แค่มองว่ะ แม่งเอ้ยแม่งแปดต่อเก้าดีนะใส่ไม่เยอะ เห็นไหมล่ะไม่มีใครที่จะแม่นซะทุกไม้ครับผมนะกับบาคาร่าการเล่นก็มีได้มีเสียเป็นเรื่องธรรมดาครับผมนะ อ่ะโอเคผมนะยังอยู่ที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยลองจวกหนักหนักดูดิเอามา อย่างน้อยผมไม่ยอมขาดทุนแน่ ตอนนี้ตอนนี้มีกำไรนะกำไรร้อยหกสิบนะ โดนหรือเปล่าวะ ทะลุมันเลยนะแต่จริงๆมันก็สามสามเลยกลัวแม่งไม่ทะลุอะดิ ทะลุหรือเปล่าอะขอบอุ้ยแม่งเก้าอีกแล้วว่ะไปลดแต้มมันเดี๋ยวนี้เพื่อนเอาเราหกไปลดแต้มเดี๋ยวนี้ ยังไงโอ้ยแม่งป๊อกเก้าโอ้ยเอาเรื่องใส่ซ้ายแม่งมาขวาใส่ขวาแม่งมาซ้าย มันเหมือนประหลอดน้ำเลยว่ะไอ้หมอนี้ว่ะ ใส่ขวาไปซ้ายใส่ซ้ายไปขวา โอ้โหว่ะอ่ะโอเคผมนะเหลือสี่ร้อย เอาให้หมดเลยอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว ทุนสามร้อยได้หลักพันไม่เอาก็ประมาณนี้แหละผู้ชมนะ ปกตินะผมแนะนำให้ไม่ต้องเล่นเกินห้าไม้หรอก ห้าไม้นี่กำลังพอดีสามไม้นี่ถ้าบวกทุกไม้นี่โอเคเลยหนีได้เลย เดี๋ยวเจอทบได้ปุ๊บเดี๋ยวเราทบทบแล้วพอถ้าไม้ต่อไปเราบวกปุ๊บเราพอเลย ป๊อกหน่อยโอ้ยห้าแต้มว่ะ ยังไงเอ่ยอ่ะมันสามแต้ม อ้าวสี่แต้มยังไงอ่ะ เออเรียบร้อยสวยงามเอาเก้าร้อยก็เอาว่ะ อย่างน้อยก็กำไรห้าร้อยบวกแหละ ขออีกไม้แล้วกันมาขออีกไม้แล้วกันจัดหนักๆเลยครับผมนะผมจะไม่เล่นแบบว่าอ้อยอิงเหมือนเหมือนตอนแรกที่เข้ามาแล้วถ้าเล่นซอยร้อยสองร้อยร้อยสองร้อยเล่นนานเราก็โดนเหมือนเดิม อยู่ที่ว่าจะโดนช้าหรือโดนเร็วแล้วก็ถ้าเกิดว่าเล่นทบทบปุ๊บหนีโอเคแต่ถ้าทบแล้วผิดน่ะแป๊บเดียวครับผมนะไม่เสียเวลาด้วย อ่ะลองดูดิไม้นี้ถ้าตูมาก็อยู่ประมาณพันเจ็ด พันเจ็ดพันแปดน่าจะได้ สถานการณ์ตึงเครียดครับผมนะ <laughs> เป็นการวัดใจที่หวาดเสียวมากเก้าร้อยยี่สิบมาหนึ่งแต้มต่อหนึ่งแต้มยังไงต่ออ่ะมันยังหนึ่งแต้มอยู่ป๊อกไปเลยเพื่อนป๊อกหรือเปล่าไม่ป๊อกโอ้โหแม่งป๊อกศูนย์ เอาแล้วห้าแต้มว่ะ หลังบ้าน หลังบ้านแปดสวยโอเคโอ้โหรอตัวผมนะบวกแปดร้อย <laughs> อ่ารอยอดขึ้นนะผมนะขึ้นหรือยังเอ่ย ขึ้นมาดีเออขึ้นมาพันเจ็ดร้อยก็โอเคครับผมนะก็หนีแล้วกันเนาะไม่ขอสู้ต่อแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ดีกว่านะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ